จบสนามแรก พรพรรณ กระหึ่มคว้ามือเซตอันดับสองศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม กลายเป็นที่ยอมรับในระดับโลกกับผลงานของ ชมพู่ พรพรรณเกิดปราชญ์นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ที่ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยหลังจบการแข่งขันในสัปดาห์แรกสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้รวบรวมสรุปสถิติผลงานของบรรดานักกีฬาทุกชาติตลอดการแข่งขันทั้ง สี่ เกมของทุกทีมออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผลปรากฏว่าในตำแหน่งมือเซต Best Setter นักตบสาวไทยวัย สามสิบ ปีสามารถคว้าอันดับ สอง ในสัปดาห์แรกด้วยผลงานเซตบอลสำเร็จทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ครั้งคิดเป็น ยี่สิบจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด สามร้อยแปดสิบสอง ครั้งนอกจากนี้ยังมีค่าเฉลี่ยเซตประสบความสำเร็จต่อเกมสูงถึง สิบเก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามากที่สุดในบรรดามือเซตจากเอเชีย ส่วนอันดับหนึ่งเป็นของบรีคิงมือเซตทีมชาติแคนาดาที่ทำได้สำเร็จ แปดสิบสี่ ครั้งและอันดับสามนานามิเซกิของทีมชาติญี่ปุ่นที่ทำสำเร็จ หกสิบ ครั้ง สำหรับผลงานของทีมนักตบลูกยางสาวไทยเก็บไปได้ถึง เจ็ด คะแนนจากผลงานชนะ สอง นัดแพ้ สอง จบอันดับ แปด ในสัปดาห์แรก และยังอยู่ในเส้นทางลุ้นคว้าสิทธิ์ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเนชั่นลีกได้เป็นสมัยที่สอง